นอนเสร็จเรียบร้อยไม่ใส่น้ำอย่างเดียว
ถึงจะ ตั้งตั้งตั้งหนึ่งก็ใส่บอก
ตั้งตั้งแล้วถึงก็ช้อนช้อนช้อนรวมเข้ากันพอได้สักสี่ห้าห่อแล้วก็ใส่กระบอก ครับ
ใส่บอกใส่บอกเอ้าบังนี่ ใส่บอกอะไรดิ
เดี๋ยว
ข้าวบ้องไผ่บ้านโตนปาหนัน ตอนนี้อยู่ ฐานเรียนรู้โกปีโบราณ นี่วิธีการ วิธีการยัดลงบอก ประกบเกี่ยวเกี่ยว
สี่ห่อ
สี่
สี่ห่อใส่พอครับรู รูบอก
แล้วก็ไม้
เอาไม้แย่ลงไป
ยัน
เออถ้าไม่แย่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า
ได้
มันไม่ ถึงก้น
มัน
บอก
อ่ามันไม่ถึงก้นบอก
มันไม่ถึงคนบอก
ถ้ากระแทก
แต่แต่
เดี๋ยวมันไม่สุก
เออ
บอกงามว่างี้เนาะ
เอามาห่อเลย
โอ้เลย
เอามาเลย
นู่น นู่นนู่น
เอามาอีกเหรอเอามาอีกเหรอ
หอไม่ทัน
นู่นหอตังไว้นู่น
โอ้โหทานู่นเลย
อืม
เอาให้ดีหน่อย
อะไร
เฮ้ยนี่ถ่ายทอดสดอยู่ครับถ่ายทอดสด
เอาเอาเอาได้ครับได้ครับ
เอ้า
อ่า
ตะโคเลยร่วม
ได้ละ ได้ก็
ได้สี่ห่อแล้ว
สี่ห่อ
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 รั่ว อาศัยปนาลพาดนะวะ
เราแยงเข้าไปครับแยงเข้าไป
เออ
แยงเข้าไปแยงเข้าไป
อ่าอันนี้ใบไม้แฮก
จริงเหรอ เอาหนึ่งบอกหนึ่งบอกนี้อันนี้ได้สองแล้ว
เดี๋ยวอะไรอย่างเลย
สอง
ได้สองแล้วได้ประมาณ
อย่างเลยตรงนี้เอาฐานตรงนี้
ได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่
เหยียบห้าห่อ
สี่สี่สิบหก
ที่เขาก็อ่ะ
สิบหกพอ
บางเฮ็ดบ่ได้เหยียบห้าห่อเดียวประมาณ
แปดคน
หมอ
สิบหกพอนี่แปดคน
ให้สี่ตวงอ่ะ
อืม บางเฮ็ดบ่ได้ใส่เหยียบห้าห่อจะเอาบ้าง
โรงคั่วโกปีบ้านโตน
เอากูจัดไปห้าบาทมือนี่ลูกมันเถื่อมาแล้ว
อันนี้มีกูปีสาธิต
น่ะnhà đế cú nè.
นะกูถ่ายทอดสดอยู่ นี่ผลิตภัณฑ์ที่ขาย ค่ายค่ายค่ายกูปี มีสบู่ สบู่กูปี วันนี้แม่ครัว ทำอาหาร แม่ครัวทำอาหารครับ เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศ ข้างล่าง ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นี่คือต้นกาแฟ ตอนกูปีตอนกูปี นี่ ตอนนี้อายุประมาณสามปีกว่าสี่ปี กับสี่ปีแล้วครับตอนนี้ให้ผลผลิตมาสองปีแล้ว อันนี้ดูดูผลผลิตครับ อ่าเป็นต้น ที่ปลูก ไว้ที่ฐานการเรียนรู้เพื่อให้เป็นที่สาธิตสำหรับผู้ที่สนใจมาเรียนรู้เรื่องกาแฟโบราณบ้านโตนปาหนันนะครับ วันนี้วันนี้มีแขก มา จองตัว จองมื้อเที่ยงนะครับเป็นข้าวบ้องไผ่ แล้วก็ นี่คือบรรยากาศริมคลองนะครับนี่เตรียมสถานที่ไว้ ทานอาหารมื้อเที่ยงข้าวบ้องไผ่กับเมนูพื้นบ้าน หลากหลาย พืชผัก ในท้องถิ่นทางนั้นนะครับปลอดสารพิษ บรรยากาศริมคลองนะครับเมื่อคืนฝนตกก็น้ำขุ่นๆนิดนึง นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดี เหมาะแก่การนั่งกินมื้อเที่ยง ครับใครๆที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับก็ยินดีครับยินดี บ้านโตนปาหนันครับผม